อุ๊ปส์วงในสรุปให้เธอไม่ใช่ดารา แต่เป็นระดับนางเอกอักษรย่อว่าจุดๆจากประเด็นที่วงในเต่าทีวีพูได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรม @เต่า_ทีวีพูบอกใครอีกดาราสาวมอปาดผู้นางเอกดังคิดไม่ออกจริงไปละพร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่านึกออกแค่คนเดียวล่าสุดใบต่อโดยบอกว่าสรุปมอม้าพยางค์เดียวไม่ใช่ดาราแต่เป็นระดับนางเอกจบข่าวค่ะพร้อมแคปชั่นบอกต่อว่าเหตุเกิดจากความเหงาและความหนาวที่พาไปแน่นอนค่ะว่าหลายคนอ่านแล้วก็โยงไปถึงประเด็นของนางเอกดังอั้ม-พัชราภาชัยเชื้อและไฮโซพกประธานวงศ์พรประภาที่กำลังถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ล่มหรือไม่อย่างไรในขณะที่หนุ่มไฮโซพกบอกเรื่องราวไปกันใหญ่แล้วอย่างไรก็ตามรอติดตามกันต่อไปจ้า